สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมายจะมาไขข้อข้องใจค่ะ ที่หลาย ๆ คนทักมาสอบถามว่าทำไมเป็นคนที่ผมสวย ผมดก ผมหนานะคะ ยิ่งทำสีผมบ่อยๆเนี่ย ผมไม่ได้ดูแห้งเสียหรือว่าผมดูแบบว่าสุขภาพไม่ดีเลย คลิปนี้มีคำตอบค่ะสองตัวนี้เลยนี่ Carebeau Rebirth and Anti Hair Loss Shampoo ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการดูแลเส้นผมนั่นเองมีส่วนผสมจากถั่วลันเตาแล้วก็โสมนะคะ ช่วยลดในเรื่องของผมขาดหลุดร่วง ให้ผมเราร่วงน้อยลง แล้วก็ให้ผมที่เกิดใหม่เนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น กระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผมค่ะ นอกจากนั้นตัวนี้เขายังมีสารสกัดที่ช่วยบำรุงผมก็คือน้ำมันเมล็ดมะขามป้อมออร์แกนิก แล้วก็มีแพลงก์ตอนด้วยจะช่วยปกป้องผมของเราจากฝุ่นมลภาวะต่างๆ ให้ผมแข็งแรงแล้วก็สวยแบบนี้เลย
และนี่ก็คือสภาพผมก่อนใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะ ซึ่งวิธีการใช้ก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่ใช้สระผมเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ หลังสระผมเสร็จแล้วค่ะ ใช้ Carebeau Rebirth and Anti Hair Loss Serum ฉีดไปให้ทั่วหนังศีรษะและนวดเบาๆแบบนี้เลย นอกจากจะช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผม ยังเสริมเกราะป้องกันด้วย DNA ให้รากผมและก็เส้นผมแข็งแรงด้วย
ใครที่สนใจค่ะฝากไว้ด้วยนะคะกับ Carebeau Rebirth and Anti Hair Loss ทั้งเซรั่มแล้วก็แชมพูเลยค่ะ ไปหามาลองใช้กันได้นะคะ
สามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ได้แล้วที่ Carebeau Express ค่ะ